ก็กลับเข้าสู่การเดินทางมากันที่จังหวัดกระบี่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในรอบนี้เนี่ยเรามีระยะเวลาในการเที่ยว สามวันสองคืนนะฮะที่เราจะได้เที่ยวในหมู่เกาะน้อยใหญ่ต่างๆนะครับผมที่เราได้ plan กันเอาไว้แล้วเราก็จะไปชิลกันที่หาดไร่เลนะครับผมเรื่องราวของการเดินทางในครั้งนี้จะจบลงและจะเป็นไปอย่างไรครับติดตามได้ในโชคดีที่ได้เที่ยววันจันทร์
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WAYBANK นะครับผมและใน อี พี นี้นะครับเราเดินทางมากันที่จังหวัดกระบี่นะครับเราเดินทางมาถึงเมื่อเช้านะครับเราก็นั่งรถ shuttle bus นะครับคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็นั่งรถ shuttle bus นะครับมากันที่หาดนพรัตน์ธารานะครับเพื่อจะเดินทางขึ้นเรือนะครับไปทัวร์ทริปสี่เกาะนะครับทริปสี่เกาะก็จะมีปอดะนะครับหาดไร่เลแล้วก็มีทะเลแหวกแล้วก็มีเกาะไก่นะครับและเราจะให้พี่เขาเนี่ยไปส่งที่หาดไร่เลนะครับ
สำหรับคนที่เดินทางมาถึงสนามบินกระบี่แล้วนะครับผมจะไปกันที่อ่าวนางหรือนพรัตน์ธารานะครับผมนอกจากรถเช่าแล้วเราก็จะมีรถ shuttle bus ด้วยนะครับจะเป็นรถตู้ที่คอยบริการนำส่งนักท่องเที่ยวนะครับที่จะไปส่งทั้งในเมืองอ่าวนางแล้วก็ไปที่นพรัตน์ธาราด้วยนะครับและในทริปนี้นะครับผมเราได้ทำการเหมาเรือนะครับผมในการเที่ยวทัวร์สี่เกาะนะครับผมก็จะมีเกาะปอดะทะเลแหวกเกาะไก่นะครับแล้วก็จะไปจบกันที่หาดไร่เลสถานที่แรกที่เรามานะครับผมก็คือเกาะปอดะ นอกจากจะมีเกาะอยู่ตรงกลางน้ำที่อยู่ตรงหน้าหาดแล้วนะครับผมก็ยังมีสถานที่ที่ร่มรื่นให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับใครที่มาถึงที่นี่แล้วนะครับผมก็ชำระค่าเข้าอุทยานแห่งชาติกันก่อนนะครับผมก็ตกคนละสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเกาะปอดะนะครับก็ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราและเกาะพีพีนะครับผมสถานที่แห่งนี้ก็จะมีความสวยสดงดงามเหมาะกับการถ่ายรูปนะฮะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่เกาะปอดะนะครับเป็นเกาะที่อยู่ในอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธารานะครับแล้วก็มีแลนด์มาร์คที่เป็นภูเขานะครับอยู่ตรงกลางทะเลนะครับมันก็จะมีเรือมาจอดนะครับเป็น prop นะครับสวยๆแต่จริงๆก็เป็นเรือที่เขานำเที่ยวแหละครับเดี๋ยวเราพาไปเดินชมบรรยากาศนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปด้วยนะครับเพื่อให้ได้ตามที่เราต้องการนะฮะที่เราคิดไว้ตัวนี้กล้องเราจะไปลุยถ่ายรูปที่หาดปอดะนะครับ
เมื่อมาถึงเราก็ทำการเซลฟี่ถ่ายรูปเช็คอินกันสักหน่อยนะครับผมและภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะเราจะออกจากเกาะปอดะแล้วเราก็จะไปกันที่ทะเลแหวกนะครับไป
หลังจากชิลกันเสร็จแล้วนะครับเก็บภาพบรรยากาศอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมตัวเดินทางไปจุดหมายต่อไปนะครับความสวยสดงดงามในวันนี้ครับท้องฟ้าค่อนข้างที่จะเป็นใจกับเรามากๆเลยครับไม่มีฝนเลยนะครับผมเดี๋ยวจุดหมายต่อไปนะครับก็คือทะเลแหวกนะครับสถานที่ที่มีความ unseen นะครับสวยสดงดงามไม่แพ้กันเลยนะครับดูสีน้ำค่อนข้างที่จะสีฟ้าสวยสดเลยนะครับตอนนี้ยังไม่แหวกมากนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่ทะเลแหวกนะคะ เวลาเที่ยงตรง แต่ว่ามันยังไม่ค่อยแหวกเท่าไหร่ <laughs> ด้านบนกินข้าวได้ จะมีเจ้าหน้าที่จำหน่ายอะไรนะ น้ำเหรอ น้ำเครื่องดื่มใช่ไหม มาม่าอะไรพวกเนี้ยนะคะ ใครที่แบบมาแวะแถวนี้ก็หาอะไรกินตรงนี้ได้เลย ปกติแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นที่ที่แบบทะเลแหวกเห็นไหมคะ แหวกตรงที่เนี้ยไปถึงเกาะตรงนู้นเลย แต่ว่าวันนี้มันยังไม่แหวกนะ ตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วนะคะ น่าจะต้องรออีกประมาณแบบบ่ายโมงบ่ายสองหรือเปล่าไม่แน่ใจในตอนนี้ยังไม่แหวกเลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วนะ ปกติคนเดินข้ามมันจะแบบถึงเอวปะ แต่ตอนนี้เริ่มถึงหัวเข่าแล้วนะคะ
ช่วงเวลานี้ฮะที่เรามาน้ำค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับยังไม่แหวกให้เห็นทรายนะครับเราก็เดินเล่นชิวๆกันไปก่อนนะครับไปหามุมถ่ายภาพสวยๆครับนั่งชมเสพกลิ่นอายของบรรยากาศทะเลไปก่อนนะครับ หลังจากเสพบรรยากาศของเสียงคลื่นเบาๆกลิ่นอายของทะเลนะครับผมเราก็ได้เวลานะครับมาถ่ายรูปกันสักหน่อยนะครับก่อนที่เราจะไปจุดหมายต่อไปกันนะครับ
หนึ่ง สองสาม
และจุดหมายต่อไปที่เราจะไปนะครับเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับที่จะมีลักษณะนะครับคล้ายๆกับสัตว์ประเภทหนึ่งนะฮะนั่นก็คือไก่นะครับผมวันนี้เรามาด้านข้างนะฮะเห็นตัวไก่นะฮะนิดนึงนะครับ มาถึงก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนิดนึงนะครับผม และสถานที่แห่งนี้นะครับก็มีความสำคัญอีกนิดนึงนะครับผมก็คือสถานที่แห่งนี้สามารถที่จะดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นได้นะครับ จริงๆแถวนี้ค่อนข้างที่จะมีความขุ่นนิดนึงนะครับเอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าแถวนี้น้ำไม่นิ่งหรือเปล่านะฮะแต่เราก็สามารถที่จะมองเห็นตัวปลานะครับดูสิครับมีความหลากหลายมากๆเลยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับน้ำตื้นจริงๆนะครับเราสามารถที่จะยืนได้ด้วยนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังหอยเม่นนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สถานที่ต่อมาก็คือหาดไร่เลนะครับ คือที่แห่งนี้เนี่ยเราจะให้พี่เขาเนี่ยมาส่งเราที่นี่เลยเพราะว่าในคืนนี้เราจะพักกันที่นี่ครับผม
และตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาถึงกันที่หาดไร่เลแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะนอนกันที่ Garden View นะครับ Railay Garden View Resort เดี๋ยวเราจะไปดูรีสอร์ทกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมอยู่ทางนู้น บนเขานะครับ คือลงเรือจากทางที่ตะวันออกนะครับ แล้วก็เดินขึ้นบนแพนะครับ สุดแพแล้วเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ Railay Garden View Resort นะครับผมไป
หลังจากเราลงจากเรือนะครับผมเราก็อยู่ที่ท่าเรือหาดไร่เลตะวันออกนะครับผมออกจากท่าเรือนะครับเราก็เดินไปทางขวานะครับผมไปที่ Railay Garden View Resort นะครับ พอเราเดินมาถึงเนี่ยทางขึ้นรีสอร์ทเนี่ยจะเป็นทางที่สูงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมด้วยความที่เราแบกของมาเยอะเราอาจจะหนักนิดนึงแต่ก็พอเห็นที่พักแล้วก็โอ้โห สวยบรรยากาศดีนะครับ ได้ feel แบบวันนี้เราจะมาติดเกาะกันนะครับ ที่ที่เราพักนะครับผมเป็น sea view นะครับผมมองเห็นทะเลนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะฮะ เก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับ หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดใหม่นะครับผมเราก็ออกมาหากินกันใกล้ๆนะครับผมเป็นร้านอาหารใกล้ๆที่พักนะครับเดี๋ยวเราจะมาฝากท้องกันก่อนนะครับเติมพลังเตรียมตัวไปลุยเที่ยวหาดไร่เลกันนะครับ หลังจากที่เรากินเสร็จนะครับผมผมจะให้ดูแผนที่นะฮะเราจะเดินทางจาก Railay Garden View Resort มากันที่ถ้ำพระนางครับจะเดินอ้อมกันนิดนึงนะครับ ที่หาดไร่เลนะครับผมก็จะมีลิงนะครับผมอย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปให้อาหารนะครับผม เนี่ยนะครับทางที่เราจะเดินทางไปที่ลากูนนะฮะเป็นลากูนลับนะครับแต่เราไม่ได้ไปนะครับด้วยสภาพร่างกายและอุปกรณ์เราก็ไม่ได้เพียบไม่ได้พร้อมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่ถ้ำพระนางกันต่อนะครับกิจกรรมที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็คือการปีนผานะครับแต่วันนี้เราไม่เห็นมีใครมาปีนผานะครับหรือว่าเรามาตอนบ่ายๆก็ไม่แน่ใจและอีกสิ่งที่เราสังเกตได้เลยก็คือศาลถ้ำพระนางนะครับผมก็เป็นที่สักการะบูชาของชาวประมงนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางนะฮะนักท่องเที่ยวก็ต่างมาขอพรกันได้นะครับผมและหลังจากนี้นะครับผมเราจะเดินทางลัดเลาะไปกันที่ถ้ำค้างคาวกันนะครับ
หลังจากนี้นะครับเราจะเดินไปที่ถ้ำค้างคาวนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าน้ำจะขึ้นสูงหรือเปล่า แต่ดูจาก น้ำก็น่าจะยังไม่สูงมากนะครับ ข้างหลังนี้เป็นถ้ำพระนางนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเรารีบไปกันนะครับ ก่อนที่จะมืดก่อน
เราเดินออกจากถ้ำพระนางนะครับผมเดินเรียบชายหาดไปกันที่ถ้ำค้างคาวนะครับเมื่อเราไปถึงสุดหาดนะครับผมเราจะเห็นหน้าผานะฮะแล้วเราเดินเลี้ยวเข้าป่าไปอีกนิดนึงนะฮะนี่คือความอลังการของถ้ำค้างคาวนะครับผมที่เราเห็นได้จากวิวด้านล่างนะฮะเราต้องเดินลัดเลาะเข้าไปที่โพรงไม้นิดนึงนะครับผมเดินลัดเลาะออกไปอีกนิดเดียวเท่านั้นเองครับเมื่อเราถึงทางแยกนะครับมันจะมีทางแยกทางขวามือที่ทางขึ้นไปบนผานะครับผมทางค่อนข้างอาจจะชันนิดนึงนะครับต้องใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ถ้ำค้างคาวนะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับที่ได้ชื่อว่าก็สวยสดงดงามนะครับเห็นหาดทรายขาวๆทั้งหาดนะครับแล้วก็เห็นภูเขาถ้ำพระนางด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็เสพบรรยากาศข้างบนนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันขึ้นมามันเหนื่อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างอีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะสบายกว่าขึ้นมานะครับแต่อาจจะเสียวหน่อย เพราะว่าต้องมองลงไปข้างล่างนะฮะเดี๋ยวเราจะไปข้างล่างไปนั่งเล่นแถวหาดริมหาดกันนะครับตกเย็นนะฮะเราจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่หาดไร่เลนะครับที่ตะวันตกไปไปดูกันดีกว่า
หลังจากที่ชมบรรยากาศจากมุมข้างบนกันแล้วนะครับผมมันจะมีหาดมุมลับๆตรงทางแยกที่เราเลี้ยวขวากลับไปทางซ้ายมือนะครับผมเพื่อลงไปที่หาดเล็กๆมุมน้อยๆที่ก็มีความคิ้วๆกันนิดนึงนะครับหลังจากเสพบรรยากาศกันนิดนึงแล้วนะครับผมเตรียมตัวเดินลัดเลาะกลับมาทางเดิมนะครับผมแล้วจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่หาดไร่เลตะวันตกนะครับผมจะบอกว่าแสงพระอาทิตย์นี่ค่อนข้างที่จะโรแมนติกมากๆเลยนะครับ
สวัสดีเช้านี้ที่หาดไร่เลนะครับ ก็ นอนหลับสบายมาก อากาศเย็นสบายนะครับ เป็นลมทะเลนะครับ แล้วก็ เป็นพัดลม ซึ่ง <coughs> เสียงในยามเช้าอาจจะ ดูแบบ <coughs> ยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงนะพอดี รู้สึกว่ามันเย็นแล้วมันเจ็บคอ วันนี้นะครับ เราก็จะขึ้นไปที่ กระบี่นะครับ เพื่อไปเอารถ จักรยานยนต์ที่เราเช่าไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวกันในเมืองกระบี่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศแถวๆนี้ก่อนนะครับว่าจะกินข้าวเช้าที่ไหนบ้างนะครับผม น่าจะยังไม่เปิดนะครับ อาจจะต้อง ไปอีกมุมหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ที่ที่ตรงนี้นะแถวนี้บรรยากาศค่อนข้างแบบ ร่มเย็นนะครับ
เราเดินมาถึงกันที่ทิวเลบาร์นะครับผมแต่ว่ายังไม่เปิดกันนะครับแต่พี่เขาก็อนุญาตให้เราถ่ายรูปกันได้ครับเดี๋ยวเราจะไปหากันอีกที่หนึ่งครับว่าแถวนี้จะมีร้านอาหารหรือร้านค้าอะไรเปิดกันบ้างนะครับ
เมื่อสักครู่นะครับเดินไปหาของกินมานะครับก็ร้านอาหารยังไม่เปิดกันนะครับร้านค้าสะดวกซื้อก็ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวเราอาจจะไปหากินกันที่กระบี่นะครับเพราะว่าที่นี่ยังไม่เปิดกันนะครับ เรากลับไปที่โรงแรมก่อนเก็บของกันก่อนนะครับ
ก็เป็นไปอย่างที่คิดนะครับผมก็ร้านยังไม่เปิดกันเลยจนต้องกลับมากันที่โรงแรมนะครับผมเพื่อมากินอาหารเช้าเพื่อรองท้องกันไปก่อนนะครับบรรยากาศที่โรงแรมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลย
โอเคครับผมหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่กระบี่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือนะครับว่ามีรอบเวลาเรือกี่โมงนะครับแต่ที่ได้ยินมาเนี่ยก็บอกว่าถ้าคนเต็มแล้วก็เดี๋ยวจะ ขึ้นเรือได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บเสื้อผ้าเก็บของกันก่อนนะครับเมื่อกี้ไปนะฮะร้านยังร้านยังไม่เปิดนะครับเราก็เลยกลับมากินที่โรงแรมกันนะครับเก็บของกันดีกว่าครับแล้วก็เตรียมออกเดินทางไปกระบี่แล้ววันนี้นะฮะถ้าฝนไม่ตกหรือไม่ผิดไม่พลาดนะครับเจอกันที่คลองหรูดครับผม
ก่อนที่เราจะเช็คเอาท์กันนะครับก็ไม่พลาดนะครับที่จะถ่ายรูปเช็คอินกันไว้สักหน่อยนะครับ อัตราค่าบริการนะฮะในการนั่งเรือนะครับจากท่าเรือหาดไร่เลตะวันออกนะครับไปกันที่ท่าเรืออ่าวน้ำเมาหนึ่งร้อยบาทต่อคนนะฮะ
ถึงท่าเรืออ่าวน้ำเมาแล้วนะครับเดี๋ยวหา ลู่ทางนะครับไปสนามบินก่อนเพื่อไปเอารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่นี่ไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มาส่งที่นี่นะครับ ถ้าเช่าก็ต้องเช่าแล้วก็มาคืนที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปหา เช่าที่สนามบินแล้วเพื่อขับเล่นในเมืองด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามารอรถก่อนนะครับพอดี ต้องมาเอามอไซค์ที่ประตูขาทางออกนะครับเบอร์สิบหก
เหตุผลที่เราจะต้องมาเอารถที่นี่นะครับผมเพราะว่าเราจะเช่าขับกันในเมืองในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ฝากมอไซค์ให้เช่านะคะจังหวัดกระบี่รับส่งฟรีสนามบินค่ะ คือเราราคาคุยกันได้
ต้องบอกกันอย่างนี้เลยครับเมื่อวานเนี่ยเราหารถกันให้วุ่นเลยนะครับเราทักไปหาพี่เขาตอนค่ำๆนะครับก็พี่เขาก็ตอบมาแล้วก็รถมาส่งในวันถัดไปนะครับถือว่าบริการดีครับตอบรวดเร็วไปเสร็จสิ้นภารกิจ และในวันนี้นะฮะเราพักกันที่ บี ทู อ่าวนางกันนะครับผม ห้องพักนี่ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับบรรยากาศดีนะครับติดหน้าผาด้วยนะฮะ
ครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจในการไปเอารถที่สนามบินแล้วนะครับผมตอนนี้เราพักอยู่กันที่ บี ทู อ่าวนางนะครับผมก็เป็นโรงแรมที่ดูดีนะครับมีมาตรฐานนะครับห้องพักสะอาดสะอ้านดูดีนะครับ เข้ามาเนี่ยกินไม้บรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปกันที่คลองหรูดกันนะครับ
หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าท้องก็เริ่มร้องนะครับเตรียมตัวไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมนะครับผมจากระยะทางโรงแรม บี ทู อ่าวนางนะครับไปกันที่ร้านซันมาก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรอยุธยานะครับผมที่เราเคยกินเมื่อครั้งก่อนนะฮะติดใจก็เลยกลับมากินอีกครั้งนะครับ
ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปคลองหรูดนะครับอ้าวเหมือนเดิมเลยนี่หว่า ไปกินร้านนี้แล้วก็ไปคลองหรูด ก็ ทางผ่านนะครับ คิดถึงนะครับรสชาติเดิมๆที่เคยกินเมื่อครั้งก่อน รอบนี้กินเป็น เหลืองเขาเรียกว่าเส้นเหลืองเส้นเหลือง เนื้อเปื่อย เปื่อยๆเลย เนื้อเปื่อยมาก เดี๋ยวเรา กินเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่คลองหรูกันนะครับ
ในรอบนี้เรากินเป็นเส้นเหลืองเนื้อเปื่อยนะครับผมก็มีความเปื่อยมากๆนะฮะนอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีน้ำหวานๆนะครับพอให้ได้ชื่นใจกันนะครับหลังจากที่กินเสร็จนะครับเราก็มากันที่คลองหรูดกันนะครับอัตราค่าบริการล่องเรือนะครับผมก็สามร้อยบาทต่อลำนะครับเป็นเรือคายักสองที่นั่งครับสามารถพายเองแล้วก็มีคนพายได้นะครับผมในรอบนี้เราก็จะพายกันเองเช่นเคยนะเพราะเราเคยมากันแล้ว
สีแดง
ใช่ให้ลูกบอลสีแดงอยู่ซ้ายมือเลยไปตรงไปเลย
รอบนี้ขออย่าให้ฝนตกเลย ผมมารอบก่อนฝนตก
มาแล้วใช่ไหมลูกบอล
ใช่ครับมาประมาณหกเดือนก่อนอ๋อขอบคุณมากครับ ใจเย็นเธออย่าเพิ่งพายพี่เขายังไม่แกะเชือกเลย
อย่ารีบอย่ารีบเอาไปเลย
เอาไปพายเลย
ได้น้ำหรือยังอ่ะ
ได้แล้วครับ นี่นะครับบรรยากาศที่คลองหรูดนะครับผม ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูบรรยากาศก่อนนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่า เมื่อกี้นะครับเกิดปัญหานิดนึงนะครับก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่เราไปยืมพี่เขาเช่ายืมนะฮะ ก็เกิดปัญหาก็คือเหมือน สายพานมันขาดหรือโซ่มันขาดเนี่ยครับผมคิดว่านะเพราะว่ามันคลืดแล้วก็มู่หายไปเลยตอน จังหวะส่งตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ พังเลยครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกับพี่เขามาประมาณห้าโมงเขาจะรถคันใหม่มาให้นะครับ
รอบนี้เราพายเรือคายักกันชิวๆนะครับผมแดดไม่มีเลยครับหวังว่าฝนจะไม่ตกนะฮะแต่น้ำค่อนข้างจะขุ่นนิดนึงฮะแต่ก็ใสหน่อยๆ หลังจากที่เราพายเรือนะครับผ่านคลองหลูดกันมานะครับเรามาที่โซนที่เป็นคลองน้ำใสนะครับผมน้ำค่อนข้างใสนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาที่สระน้ำผุดนะครับเป็นจุดที่ น้ำใสมากๆเลยนะครับผมถ้าใครได้มาที่คลองหรูดนะครับก็พายเรือเข้ามาที่คลองน้ำใสนะครับแล้วก็มาที่ สระน้ำผุดนะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณนี้เห็นติดป้ายว่าห้ามห้ามเล่นน้ำนะครับก็เดี๋ยวจะมีจุดที่สำหรับเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันตรงนั้นกันนะครับรอบก่อนเรามาเราฝนตกนะฮะฝนตกแล้วเราก็ไม่ได้เข้ามาที่นี่นะครับผม
คลองน้ำใสนะครับก็จะมีบริเวณที่เป็นสระน้ำผุดนะครับผมที่จะเป็นตาน้ำธรรมชาตินะครับที่เป็นต้นน้ำสายเล็กๆนะครับที่จะให้เราได้เห็นความใสความสวยงามของโลกใต้น้ำนิดนึงนะครับผมที่จะมีปลาแหวกว่ายมองเห็นพื้นทรายข้างล่างเลยนะครับบริเวณนี้ยังไม่สามารถเล่นน้ำได้นะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติสมบูรณ์มากๆเราคงไม่สามารถจะไปรบกวนตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันอีกที่หนึ่งนะครับ และวันนี้เรามาเล่นที่ตรงจุดเล่นน้ำนะฮะคลองน้ำใสนะฮะน้ำค่อนข้างที่จะใสนะครับผมจนเห็นตัวปลาเลยมากมายเลยปลาที่นี่ครับไม่ได้กลัวคนเลยครับหลังจากสนุกกันพอหอมปากหอมคอนะครับผมเราก็เตรียมตัวขึ้นฝั่งไปเปลี่ยนรถกันดีกว่านะครับ
สวยนะครับ สวยงามพื้นที่แห่งนี้ผมมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ รอบแรกมา fail กับฝนนะครับ รอบนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ไม่ fail นะครับ แล้วก็สนุกสนานกับการเล่นน้ำนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ รีบพายขึ้นฝั่งดีกว่าครับ เพราะว่า หิวกันแล้วนะครับไป บริการดีมากพี่ รถเสียก็มาเปลี่ยนให้
ครับของผมก็มีอยู่หน่อย
ไม่เป็นไรโทรบอกนะถ้ามีอะไรอ่ะ
ได้ครับขอบคุณมาก
ครับดูดูมาครั้งหน้าถ้าจะไป ถ้ามาฤดูฝนมันก็โอเคอะนะเพราะว่าร้อนตั้งสี่สิบสององศา
ครับ
ต้องมีฝนช่วยอ่ะ
อ๋อครับ
ถ้าฤดูฝนนี่โอเคเลย
อ๋ออ๋อโอเคครับ
คือฝนตกอากาศมันหนาวไง แล้วก็เราไปแช่ในนั้นมันจะพอดี
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปกางเต็นท์ไปปิกนิกในสวนก็ได้ที่บ้าน
ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับครับขอบคุณมากครับโชคดีครับ
ครับผมครับครับ
หลังจากเปลี่ยนรถเสร็จนะครับผมเราก็ได้คันใหม่ขับกลับที่โรงแรมกันนะครับผมและระหว่างทางกลับก็เจอนกยูงด้วยนะครับโอ้โหที่นี่ค่อนข้างที่จะธรรมชาติมากๆเลยนะครับกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนิดนึงเตรียมตัวเที่ยวในช่วงเย็นกันนะครับ ในช่วงเย็นวันนี้นะครับผมเราจะเดินทางจาก B ทู กระบี่นะครับไปที่อ่าวนางแลนด์มาร์คไนท์มาร์เก็ตนะครับเราจะเดินทางลัดเลาะอ่าวนางไปอีกนิดนึงนะครับผมเพื่อไปที่ตลาดนะครับที่นี่ก็มีของซื้อของขายมากมายนะครับผมและที่ไม่พลาดเลยก็อาหารนะฮะเต็มไปหมดเลยวันนี้เราก็จะกินอะไรกันง่ายๆนะครับชมบรรยากาศของตลาดยามค่ำคืนของที่กระบี่กันชิวๆนะครับระหว่างนั่งชิลไปก็มีกิจกรรมควงไฟโชว์กันเลยนะครับผม ตื่นตาตื่นใจสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ และที่นี่นะครับขึ้นชื่อว่าแลนด์มาร์กก็จะมีจุดถ่ายรูปสักนิดนึงนะครับผมให้เราได้ถ่ายรูปเช็คอินกันสักหน่อยนะครับหลังจากที่เราชิลเพลินๆกันแล้วนะครับผมหลังจากนี้นะครับผมเราจะหอบผ้าที่เรามีนะครับไปทำการซักผ้าที่ร้านเดิมที่เราเคยซักในรอบก่อนนะครับเพื่อให้ผ้าทั้งหมดที่เราได้ใช้งานไปเนี่ยกลับมาสะอาดเหมือนใหม่นะครับผม สวัสดีเช้านี้กันที่ บี ทู อ่าวนางกันนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะไปกินข้าวกันง่ายๆครับที่ครัวตัสนีมฮาลานะครับผมก็ตั้งอยู่บนถนน สี่สองศูนย์สาม นะครับผมอาหารค่อนข้างที่หน้าตาดูดีเลยครับราคาก็ยังถูกกันอีกด้วยนะครับผมตกจานละ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ บาทเองนะฮะที่นี่ครับทีเด็ดก็เลยชาไทยปักใต้นะครับผมเราไปกินมาอีกร้านหนึ่งนะครับเกาะนมนะฮะจนต้องซื้อที่นี่นะครับผมหลังจากกินข้าวเสร็จนะฮะเราก็มาที่อ่าวนางนะครับเพื่อมาถ่ายรูปเช็คอินกันอีกครั้งนะครับผมที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะน้ำเยอะนะฮะในรอบนี้ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะลงไปถ่ายรูปกันที่หาดได้นะครับผม หลังจากชิลกันเสร็จนะฮะเราเติมน้ำมันให้เต็มถังเตรียมตัวกลับเข้าเมืองนะฮะไปกันที่ลานปูดำนะฮะที่จะมีเขาขนาบข้างนะครับที่ขนาบข้างแม่น้ำนะครับผมที่เราจะได้เห็นเป็นรูปภูเขาอยู่หลังปูนะครับสถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกับตลาดปูดำนะครับในรอบนี้เรามาตอนกลางวันก็จะไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยนะครับผม หลังจากชิลกันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาฝากท้องกันที่ร้านข้าวหน้าเป็ดเยาวราชแอดกระบี่นะครับผมซึ่งเราจะมากินข้าวหมูกรอบนะครับผมที่นี่ดูน่ากินมากๆเลยนะครับหลังจากฝากท้องกันอิ่มแล้วนะครับผมเตรียมตัวกลับไปกันที่สนามบินนะครับผมเตรียมตัวขึ้นไฟในรอบของบ่ายสามของวันนี้นะฮะทริปกระบี่ในรอบนี้ค่อนข้างที่จะอัดแน่นนะครับพยายามอัดให้ได้มากที่สุดในระยะเวลาสามวันสองคืนนะครับผมสำหรับใครนะฮะที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวแบบไลฟ์สไตล์ประมาณนี้นะครับผมเที่ยวๆไปบนไปนะฮะก็ฝากฝังนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Waybank ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ